หญ้าในนา พี่แพนฮัลโหล แมวเห็นฉันถือโทรศัพท์ไม่ได้ มอมมัก น้องไร ไรเดอร์ กูบ่เข้าใจกูเอิ้นแมวบ้านนี่บ่มีไผตอบรับกูเลย ขี้หูตึงกับบ่แมนบ่มีไผตอบรับเฮาน่ะสู จะทำอะไรอ่ะ เขาสวบเอาซะเนาะ เขาสวบเธอนั่นไงกูว่าละ สวบเท่านั้นนะจ๊ะที่จะครองโลก เอ๊ะอย่านะเจ๊ไม่ชอบนะ ถ้าเจ๊ชอบอะไม่ต้องเลยเจ๊เข้าหา หงอยแดกเลยมึง เป็นจังไดล่ะ ฮะ เป็นได เออถือสวบไปหนึ่งกรุบ กรุบกรุบ เป็นไดละบ้าวหน่อย กูบ่สน เห็นนี่แม่ถือโทรศัพท์